ครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะ อ่า เป็นยางตัวนี้จะเป็นยางสำหรับ ท่าไทยกับท่าเวียดนามนะครับ ใครที่ซื้อยางตัวนี้ไปท่าไทยท่าเวียดนามยิงสบายนะครับแล้วก็ประหยัดยางด้วยนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นแบบท่าไทยกับ ท่าเวียดนามก็เนื่องจากว่า ระยะที่ที่ตัดเนี่ยคือยางสิบห้าเซนครับและยางตัวนี้ มันหนา ศูนย์จุดเจ็ดห้า มีความยืดหยุ่นสูงครับทำให้เราดึงได้ เราดึงได้มากก็จะคือก็เราสามารถที่จะตัดสั้นได้กว่านี้อีกแต่ผมไม่แนะนำนะครับสำหรับใครที่เอาไปฝึก ใช้ขนาด ที่ผมตัดไปไปนี้ก็คือสูตรสิบห้าเซนครับ เป็นขนาดพิเศษที่ทนนะครับ ในการฝึกซ้อมนะครับ สำหรับท่าไทยและท่าเวียดนามนะครับ ใครจะไปใช้ท่าเก้าสิบต้องเป็นอีกระยะหนึ่งก็คือระยะเจ็ดสิบ อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิล หรือสิบเจ็ดเซนนั่นเอง ซึ่งจะเป็น คนละท่ากันแต่ผมคิดว่า น่าจะเป็นสองร้อยเลยมากกว่าครับ ก็คือยี่สิบเซนครับเพื่อการคน ดึงหนักไม่ได้นะครับ เพราะยางที่ผมเล่นผมชอบเล่นยางแรงครับ เพราะว่าเล่นแล้วไม่แรงก็ไม่รู้จะเล่นทำไมครับเนื่องจากว่าถ้ายางไม่แรงอ่ะคุณจะยิงสิบเมตร สิบห้าเมตรพอยี่สิบเมตรคุณก็ท้อแล้ว แต่ถ้าเป็นยางแรงครับตัวนี้ผมให้ที่สามสิบเมตรยิงสบายครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดนี่ ยิ่งดีเลยครับ ลูกจะวิ่งไป ตรงเป้าโดยที่ไม่ตกครับประมาณยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ ยิงในท่าของไทยหรือเวียดนามครับ ถามว่าจริงหรือโม้ครับ ผมไปลองมาแล้วครับตัวนี้ ยิงได้จริงนะครับกับง่ามเฉาก๊วยนะครับ ตัวนี้จะบีบยางบางได้นะครับ บางแค่ไหนก็บีบได้ครับง่ามตัวนี้วัสดุดีด้วย ค่อยว่ากันเรื่องง่ามครับ ท่าไทยครับ ยิงยืดถึงติ่งหูครับผมให้ที่ยี่สิบเจ็ดเมตรแบบไม่โม้เลยครับ มีปัญหาอะไรติดต่อผมได้ที่กลุ่มคนรักหนังสติ๊กกำแพงเพชรครับ เพราะผมทำกลุ่มเพื่อศึกษายางอยู่ที่นั่นนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้ผมจะขายที่ เส้นละสิบสามบาทนะครับสิ่งที่คุณจะได้ ต่อหนึ่งเส้น หนึ่งเส้นถ้าคุณคุณสั่งมากกว่าหนึ่งเส้นคุณจะได้แป้นรองอย่างดีนะครับผมจะแนะนำให้ใช้แป้นรองที่ไม่เกินห้าสิบ ห้าสิบมิลเนื่องจากว่า ถ้ายาวกว่านี้ยางมันยืดมาก ระยะดึงเราจะเสียไปนะครับก็เลยอยากให้ใช้แค่นี้ประมาณนี้ นะครับก็ใส่สลับกันไป ให้ไปลองใช้ดูนะครับแต่ของดีทั้งนั้นแหละครับที่ผมใส่ไปครับ ใช้ซ้ำได้ไม่รู้จะกี่รอบครับตัวนี้รับประกันครับ แล้วคุณก็จะได้ยางกับ แป้นนะครับ แล้วก็ ยางรัดนะครับที่คุณเอาไป ต้องไปรัดเองครับทำไมผมถึงแนะนำให้รัดเองเพราะว่าการจะยิงหนังสติ๊กเนี่ยคุณควรที่จะจะมัดยางเองเพราะว่า ร้านที่มัดให้ไปอาจจะมัดไม่แน่นหรือมัดไม่ดีครับ มัดเองจะดีกว่าและเราสามารถปรับระยะดึงได้ครับถ้าเราดึงได้ยาวเราก็ปรับระยะสั้นแล้วความรุนแรงมันจะเกิดขึ้นครับ เข้าใจนะครับสวัสดีครับ